สวัสดีครับผมฟิล์มรัฐภูมินะครับสวัสดีครอบครัวของ Topup2rich ทุกๆคนนะครับวันนี้ฟิล์มก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Topup2rich ครับ เหตุผลที่ผมเข้ามาจอยในระบบแบบนี้และเข้าเป็น partner ในธุรกิจกันเพราะว่าผมปฏิเสธไม่ได้เลยครับในแง่ดีต่างๆของ Topup2rich ครับ คุณลองคิดดูนะครับว่าวันวันหนึ่งนี้เนี่ยเราต้องใช้จ่ายไปโดยแต่ละวันสิ้นเปลืองไปโดยที่เราไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรกลับคืนมามันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่ามีระบบระบบหนึ่งที่ทุกๆการใช้จ่ายของคุณ คุณใช้ไปแล้วและคุณได้รับเงิน return กลับคืนเข้ามาหากระเป๋าตังค์ของตัวคุณเองนั่นแหละครับก็เลยเป็นเรื่องที่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะนำธุรกิจความงามของผม The One Clinic เข้ามาจอยกับระบบที่ดีๆแบบนี้ Topup2rich ครับ และในวันนี้นะครับฟิล์มก็นำธุรกิจความงามของฟิล์มนะครับ The One Clinic เข้ามาเป็น partner กับ Topup2rich ด้วยสิ่งที่คุณจะได้รับในวันนี้มากมายเหลือเกินครับอย่างเช่นคนที่รักความสวยความงามใส่ใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองหรือว่าต้องการร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์ทำให้หน้าเล็กเรียวกระชับเหมือนดาราคนอื่นๆวันนี้ไปคลินิกอื่นนะครับคุณก็จะเสียแล้วก็จะจ่ายไปอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้รับอะไรตอบแทนคืนกลับมา โอ้โหนอกจากตัวคุณเองนะครับจะดูดีขึ้นแล้วคุณยังได้รับผลตอบแทนคืนกลับไปด้วยครับ แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับวันนี้เนี่ยฟิล์มมาทั้งทีนะครับผมก็นำอีกหนึ่งธุรกิจของผมก็คือบริษัททัวร์ Chill Out Leisure ท่องเที่ยวทั่วโลกครับเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะครับเข้ามาอยู่ในระบบของ Topup2rich ด้วย วันนี้นะครับทุกๆคนที่ฟังฟิล์มอยู่นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าทุกๆคนหลังจากที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของ Topup2rich แล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะเที่ยวจะกิน จะทำความงามดูแลร่างกายของตัวเองนะครับหรือว่าจะซื้อประกันจ่ายค่าโทรศัพท์พรบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนคืนกลับไปทั้งหมดเลยครับ ยังไงทุกๆอย่างนะครับที่ฟิล์มพูดมาอยากให้ทุกๆคนนะครับลองเรียนรู้ด้วยตัวเองครับลองศึกษาด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละครับคือประโยชน์ที่ดีที่สุดที่ตัวคุณจะได้รับกลับคืนไปใน Topup2rich ครับและวันนี้นะครับพี่ขอฝากคลินิกความงามของฟิล์มด้วยนะครับใครรักในการดูแลตัวเองใส่ใจรูปร่างหน้าตานะครับอย่าลืมมาที่ The One Clinic นะครับตอนนี้มี 3 สาขาแล้วก็คือที่รัชดานะครับที่พาซิโอสุขาภิบาล 3 และที่เซ็นทรัลเชียงใหม่เฟสติวัลครับยังไงก็ไปดูแลตัวเองกันด้วยนะครับและบริษัททัวร์นะครับ Chill Out Leisure เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกยังไงผมขอฝากธุรกิจของผมด้วยนะครับและทุกๆคนสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับฝากด้วยนะครับ